สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook.
สวัสดีครับ พบกับอิงในรายการ OverclockZoneTV นะครับ วันนี้อิงก็มี motherboard ตัวหนึ่งที่เพื่อนๆที่ชอบใช้ Computer ระดับ High End จะต้องรู้จักกันนะครับสำหรับชิปเซ็ต X79 นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น Workstation หรือว่า Computer gaming ระดับไฮโซก็น่าสนใจนะครับกับชิปเซ็ตตัวนี้ และวันนี้อิงก็ได้มานะครับบอร์ด GIGABYTE ในโมเดล X79S-UP5-WIFI นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นบอร์ดค่อนข้างจะรุ่นออกแบบสำหรับ Workstation เลยแหละของทาง GIGABYTE นะครับ โดยที่ฟังก์ชันเดิมๆก็ยังมีครบอยู่ แต่บวกอะไรต่างๆนานาเข้ามา ซึ่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ครับมาดูที่หน้ากล่องกันก่อนเลยนะครับ หน้ากล่องตัวนี้ก็จะเป็นโทนสีขาวนะครับ เหมือนทั้งบอร์ด GIGABYTE ที่ในซีรีส์ 3D ต่างๆนะฮะ แต่ว่าอันนี้จะเปลี่ยนดีไซน์ไปนิดหน่อยนะครับ โดยที่โลโก้คือหลักๆจะเป็น Ultra Durable 5 นะครับ หรือว่าเทคโนโลยีชูโรงของทาง GIGABYTE ที่มีมาตั้งแต่หลายปีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ปี 2008 Ultra Durable 3 หรือว่ายันมา Ultra Durable 4 และถึงทุกวันนี้นะครับ Ultra Durable 5 นะครับ คือเทคโนโลยีการออกแบบ PCB และการออกแบบระบบภาคจ่ายไฟนะครับ ให้มีความเสถียรและมีอายุการใช้งานนานนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นชูโรงทาง GIGABYTE อย่างที่ได้ว่าไปนะฮะ ถัดทางด้านข้างนะครับ ได้บอกว่า Design for Overclock Intel CPU and use in water cooled system นะฮะ แปลว่าบอร์ดตัวนี้สามารถใช้งานกับพวก Overclock ที่ใช้กับระบบน้ำได้ด้วยนะฮะ แล้วก็อย่างที่เห็นตรงนี้โลโก้นะครับ ผ่านรางวัลมามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน Computex หรือว่ารางวัลอุปกรณ์ไฟฟ้ายอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับยังบอกมาด้วยนะครับว่าใช้ power stage หรือว่าระบบควบคุมไฟนะครับ เป็นชิป IR 350 นั่นเองนะครับ ครับผมในส่วนของทางด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เราเคยพูดไปแล้วนะครับ เทคโนโลยีที่เราคุ้นเคยจากทาง GIGABYTE นั่นเองนะครับ คือ 3D Power และ 3D BIOS นะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่รู้คืออะไร D นั้นย่อมาจากดิจิตอลนั่นเองนะครับ คือภาคจ่ายไฟแบบทั้งหมดดิจิตอลมี 3 way SLI มีอะไรต่างๆ นั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้บอร์ดตัวนี้เขาบอกว่าเขา support RAM ECC ด้วยนะครับ คือ RAM ECC นี้จะเป็น RAM แบบป้องกันการ Error นะครับ ส่วนใหญ่จะพบได้ในเครื่อง Workstation นะครับ ไม่ใช่พวก RAM DDR3 ทั่วไปนะฮะ แต่อันนี้จะเป็น RAM อีกประเภทหนึ่งคือ DDR3 ECC นั่นเองนะครับ แล้วก็ Hard Disk SAS นะครับ Hard Disk SAS ก็จะเป็น Hard Disk อีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่ใช้กันในพวก Workstation จะมีรอบการทำงานที่สูงกว่าปกติหน่อย คือเป็น Hard Disk ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า Hard Disk ทั่วไปนั่นแหละครับ บอร์ดตัวนี้รองรับด้วย บอร์ดทั่วไปไม่รองรับนะครับ เทคโนโลยีของเขานะครับ เช่นเดิมนะครับ Humidity Protection คือบอร์ดตัวนี้จะลงสารเคลือบมานะครับ ป้องกันความชื้นจากการใช้งานของบอร์ดนะฮะ แล้วก็มี built-in การ์ด Wi-Fi มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง ครับ มาดูในส่วนของด้านหลังบ้างนะครับ ก็จะเป็นเทคโนโลยีของทางบอร์ดตัวนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่ที่เห็นนะครับ จะเป็น 3D Power 3D BIOS แล้วก็เทคโนโลยีอะไรต่างๆ ที่มีอยู่ใน GIGABYTE รุ่นปัจจุบันนี้แล้วนะครับ แต่ว่าอิงจะพูดเฉพาะทั้งโซนบนนี้นะครับ โซนบนนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ในบอร์ดตัวนี้นะครับ หรือว่าบอร์ด GIGABYTE รุ่นหลังๆนะครับ ซึ่งอาจจะมีในตัวอื่นด้วยนะครับ ซึ่งยังไม่แน่ใจนะฮะอาจจะออกมากี่ตัว ตรงนี้นะครับ ที่เห็นเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนะครับ คือ Cool Power Inside and Out นะครับ การออกแบบ Heat Sink จะเป็นการออกแบบให้ลมพัดออกไปทางเดียวนะครับ ไม่เอาลมร้อนวนกลับเข้ามาในบริเวณบอร์ดอีกนะครับ แล้วก็การใช้power stage ในแบบ IR 350 นะครับ หรือว่ามันจะเป็น power stage แบบใหม่นะครับ ซึ่งมาแทนที่ RDS lower RDS MOSFET ของเก่าของ GIGABYTE นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้ GIGABYTE เคยโปรโมทไว้ว่ามันมีอุณหภูมิที่เย็นกว่า MOSFET ธรรมดาอยู่มากพอสมควรแล้ว แต่ว่าวันนี้ GIGABYTE ออกมาทับตัวเองอีกรอบหนึ่งครับ วันนี้ใช้ IR 3550 นะครับ ซึ่งเป็น power stage มีอุณหภูมิที่เย็นกว่า lower RDS MOSFET อีกด้วยซ้ำไปนะครับ ส่วนที่เหลือนี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆของบอร์ด ซึ่งเดี๋ยวจะเปิดให้ดูภายในดีกว่านะครับ มาเปิดดูภายในกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู bundle กันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ bundle ก็จัดมาเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เท่าที่เห็นในภาพเลยนะฮะ หยิบขึ้นมาอย่างแรกนะครับ ครับผมตรงนี้นะครับจะเป็นการ์ด Wi-Fi นะครับ ซึ่ง built in มากับบอร์ดตัวนี้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อแยกนะครับ เชื่อมต่อแบบ PCI Express ครับ ต่อหลังเคสนั่นเอง หรือว่า PCI Express 1x นะครับ มี 2 รูเสียบนะครับ 2 เสาครับผม ตรงบริเวณนี้เลย การ์ด Wi-Fi ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้แค่ Wi-Fi อย่างเดียวนะครับ สามารถเป็นตัวกระจายสัญญาณใช้งานบลูทูธได้ด้วยนะครับ เป็นกระจายสัญญาณได้ทั้ง Wi-Fi และ Bluetooth นั่นเองนะครับ ถือว่าครบครันนะครับสำหรับตัวนี้ ครับ อันนี้นะครับสำหรับบอร์ดรุ่นใหม่ๆก็มีมาให้ทั้งรุ่นนะครับ ตามมาตรฐานนะครับ คือ USB 3.0 ในขนาดตรงนี้ช่อง 3.5 นิ้วนะครับ หรือว่าเอาไว้ออกตรงช่องแทนช่อง floppy ก็ได้นะฮะสำหรับเคสที่ไม่มี 3.0 หรือว่ามีก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ สาย SATA นะครับให้มาทั้งหมด 3 ชุดนะครับ ก็คือชุดหนึ่งมี 2 เส้นนะครับ รวมทั้งหมดมี 6 เส้นด้วยกันนะครับ ครับผม Bridge ก็ให้มาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ทั้ง SLI 3-way SLI แล้วก็ Crossfire นะครับ คู่มือทางด้าน Hardware ซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ Driver Wi-Fi Bluetooth นะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับบอร์ดนะครับ หรือโปรแกรม Bundle นะครับ Driver ของชิปเซ็ต X79 ด้วยนะครับ ในแผ่นนี้ อันนี้จะเป็นคู่มือของชิป Wi-Fi และ Bluetooth นะครับ ถัดมาอันนี้ก็จะเป็นคู่มือการติดตั้งในส่วนของ Hardware นะครับ ว่าติดตั้งยังไงใส่ช่องไหนนะฮะสติ๊กเกอร์ GIGABYTE Line Original เลยนะครับ ครับสุดท้ายนะครับจะเป็นอันนี้ครับ Back IO Panel นะครับ เดี๋ยวนี้บอร์ดรุ่นใหม่ๆเขา ให้มาดีอยู่แล้วนะครับ มีฟองน้ำกันบาดมือด้วยนะครับ ครับมาดูในส่วนของสำคัญบ้างนะครับ ตัวบอร์ดนั่นเองนะครับ นี่เลยดูจาก overall look ก่อนนะครับ หรือว่าหน้าตารวมๆนะครับ บอร์ดตัวนี้จะออกในโทนสีน้ำเงินเงาตัดกับสีดำนะครับ ดูออปชันต่างๆ บนบอร์ดก็ค่อนข้างอลังการพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Heat Sink แล้วก็ Heat Pipe อะไรต่างๆ ครับผมในส่วนของซ็อกเก็ตนะครับ จะเป็นซ็อกเก็ต Intel LGA 2011 นะครับ ผลิตโดย Foxconn นะครับอันนี้จะรองรับทั้ง CPU Intel Xeon และ Intel i7 ด้วย Core i7 นั่นเองนะครับสำหรับ Socket 2011 นี้นะฮะซึ่งมีทางเลือกก็ไม่มากเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าในแบบ Workstation จะมากกว่า หรือว่าลูกค้าระดับ High End นั่นเองนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะฮะ ก็จะเป็นภาคจ่ายไฟแบบ 8 pin นะครับ จ่ายให้ภาคจ่ายไฟบริเวณนี้นะครับ ซึ่งเป็น Power R Lab ที่ GIGABYTE ได้ออกแบบมาใหม่นะครับ ที่มีเย็นกว่า Lower RDS MOSFET อีกนะฮะ ทางด้านรอบข้าง 2 ข้าง CPU นะครับ ก็จะเป็นแรมแบบ DDR3 Quad Channel นะครับ สามารถรองรับแรม ECC ได้ด้วย หรือว่าแรมที่มีการเช็ค Error นะครับที่ Workstation ชอบใช้กันนะครับ ไม่ใช่แรมธรรมดาทั่วไป แต่ก็ยังสามารถใช้กับแรมธรรมดา DDR3 ได้เหมือนกันนะครับผม ครับมาถึงในส่วนของ PCI บ้างนะครับ จะเห็นว่ามีนี่ครับ PCI Express สำหรับการ์ดจอ 1 2 3 4 ช่องนะครับ 4 ช่องด้วยกัน แล้วก็ 1x อีก 1 ช่องนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าบอร์ดตัวใหม่ๆ บางตัวมันไม่ค่อยมีเจ้า PCI ธรรมดานี้ละ แต่ว่าบอร์ดตัวนี้ GIGABYTE ได้ให้มาครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วเขาออกแบบเป็น Workstation เพื่อนๆที่ใช้ Workstation ระดับเก่าๆเซียนๆแน่นอนครับ อาจจะมีการ์ดเสียงหรือว่าการ์ดตัดต่อที่ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ แต่ว่าอาจจะเปลี่ยน System แต่ว่าการ์ดคุณดีอยู่แล้ว อาจจะไม่อยากเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ก็ยังรองรับเช่นเดิมนะครับกับ PCI ธรรมดานะฮะครับในส่วนของ PCI Express จะมีกี่ X กันบ้าง เดี๋ยวอีกพีให้ดูด้านหลังนะครับ นี่นะฮะดูตัวบนก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น PCI Express 16x นะครับ 2 ตัวตรงนี้เลยคู่หนึ่งนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็น 8x นะครับ แล้วก็ 4x ครับ 1x อีกตัวหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วก็ PCI ธรรมดาครับ ครับ ต่อมามาดูในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อและสวิตช์ต่างๆนะครับ มาเริ่มที่สวิตช์ก่อนนะฮะ นี่ครับทางด้านบนนะครับก็ยังมี power switch หรือปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็ทางด้านล่างนะครับก็ยังมีปุ่มสวิตช์ reset ด้วยนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะมี 24 pin นะครับ แล้วก็ลงมาทางด้านล่างนะครับ จะเป็น front USB 3.0 นะครับ ที่ได้หยิบมาให้ดูเมื่อกี้คือตัวนี้เลยนะครับ ต่อจากตรงนี้นะฮะ แล้วก็ถัดมาที่ SATA ครับ ครับผมในส่วนของพอร์ต SATA นะครับ ก็ให้มาทั้งหมด 7 คู่ด้วยกัน หรือว่า 14 พอร์ตนะครับ ก็สมกับเป็นบอร์ด Workstation จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะมีตรงนี้นะครับ มี SAS ทั้งหมดนี่ครับ 1 2 3 4 4 คู่หรือว่า 8 พอร์ตด้วยกันนะฮะ Workstation นะครับ ใช้ SAS ใช้ SAS กันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ มาข้างๆนี้นะครับ จะเป็น SATA 2 นะครับ สีดำนะครับ 4 พอร์ตด้วยกันนะครับ คู่ 2 คู่นะฮะ แล้วก็ SATA 3 นะครับ สีขาว 2 พอร์ตนะครับ ตรงนี้ ต่อมามาดูส่วนในของ Back Panel บ้างนะฮะ ครับมาเริ่มจากทางด้านบนของ Back I/O Panel ก่อนนะครับจะเป็น PS2 นะครับแล้วก็ USB 2.0 นะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมบอร์ดรุ่นใหม่ๆระดับนี้ของ Workstation ให้มาทำไม PS2 แน่นอนครับอาจจะลืมนึกไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้การตัดต่อแน่นอนครับมีคีย์บอร์ดเฉพาะของมันเลยที่ใช้กดปุ่มนี้เป็น shortcut ทำอะไรนะฮะ USB ใช้ไม่ได้ครับอันนี้จำเป็นจะต้องใช้ PS2 นะครับเพื่อนๆที่อยากจะยก system ใหม่เปลี่ยนบอร์ดใหม่เปลี่ยนทั้งเซตแต่ว่ายังมีการ์ดตัดต่อระดับเทพราคาแพงของท่านอยู่ ยังต้องใช้กับ PS2 นะครับอันนี้ GIGABYTE เขาก็เล็งเห็นมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีนี่ครับปุ่มอันนี้จะเป็นปุ่มการเลือก BIOS 1 BIOS 2 นะครับกดกันเลยนะฮะแล้วก็ ปุ่ม OC ใช้กับโปรแกรม Bundle ของทาง GIGABYTE ที่ให้มานะครับเป็นการตั้ง OC Profile ของเราเองนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้ 2 อันจะมี eSATA กับ eSATA Combo นะครับ2อันแล้วก็ ไฟ Y IEEE 1394 นั่นเองนะครับผมครับแล้วก็ทางด้านล่างนี้จะเป็น eSATA ธรรมดานะครับแล้วก็ USB 2.0 2 ช่องนะครับ ลงมาตรงนี้คู่นี้จะหน้าตาเหมือนกันนะครับคือมี USB 3.0 2 ช่องด้วยกันนะครับแล้วก็มีอันนี้คู่หนึ่งนะครับคือพอร์ตแลนนั่นเองนะครับ ลงมาทางด้านล่างนะครับก็ระบบเสียงมีทั้ง Analog และดิจิตอลอยู่ด้วยกันนะครับ ครับผมสรุปแล้วบอร์ดตัวนี้นะครับรวมๆแล้วอิงก็ถือว่ามันรองรับแบบสุดๆเลยนะครับทั้งแบบ Professional ด้วยนะฮะเพราะว่าด้วยฟังก์ชันอะไรที่รองรับต่างๆแล้วเพื่อนๆที่ใช้ Workstation อยู่แล้วและอยากจะยกระบบใหม่ก็น่าจะมองตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมี Workstation แต่ว่าจะเริ่มการทำงานประเภทนี้ในแบบ Professional เลยก็ควรจะคำนึงไว้ก่อนนะครับว่ามันเยอะแน่นอนนะครับหมดเยอะนะครับทั้ง CPU LGA 2011 นะครับ RAM ECC นะครับแล้วก็ Hard Disk SAS นะครับแล้วก็แค่นั้นไม่พอนะครับถ้าจะทำการตัดต่อมีการตัดต่ออีกนะครับแล้วก็ นี่ครับตัดต่อวิดีโอต้องใช้การ์ดจอที่มีพลัง render สูงด้วยนะครับและถ้าทางระบบนั้นใช้ของแพงขนาดนั้น power supply คุณต้องไฟนิ่งนะครับ power supply ต้องมีราคาและ เพื่อเป็นการป้องกันการเสียหายนะครับต้องมี UPS เพื่อกันไฟตกอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับก็คำนึงกันไปนะครับระดับ Professional ก็ต้องหมดเยอะกันอยู่แล้วล่ะแต่ว่าถ้าไม่ซีเรียสเป็นระดับ Elite User หรือว่า User High End ก็พอแล้วนะครับโดยการใช้ RAM DDR3 หรือว่า Hard Disk SATA 3 ก็ยังได้เช่นเดียวกันนะครับผม ก็ยังไงเรื่องการ Overclock ว่ามันจะทำได้ไหมทำได้ดีขนาดไหนนะครับก็ต้อง ลองดูนะครับในรีวิวหรือว่าถ้าโชคดีนะครับทางเว็บเราอาจจะได้อุปกรณ์ Workstation มาทดสอบด้วยเราจะได้รู้ถึงพลังของ Workstation นะครับว่ามันเหนือกว่า PC ทั่วไปขนาดไหนนะครับต้องขอขอบคุณทางบริษัท GIGABYTE ประเทศไทยด้วยนะครับที่ได้ส่งบอร์ดตัวนี้มาให้อิงได้สัมผัสนะครับและแล้ววันนี้อิงและทีมงาน OverclockZoneTV ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้านะครับสวัสดีครับ